สวัสดีค่ะสัตว์เลี้ยงซอกกราวนะคะ อันนี้คุณแม่แกสบี้นะคะ แล้วมาดูว่าน้องอคุณแม่นี่มีนมไหมนะคะ น้ำนมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือจะมองเห็นน้ำนมอยู่นะคะ น้ำนมของคุณแม่มีอยู่นะคะ ค่ะ การดูก็คือจับดูอย่างนี้นะคะ ก็คือหงายท้องดูเลยนะคะ ถ้ามีนมนะคะ ก็จะเป็น คุณๆนะคะ อันนี้ น้องก็ตัวโตด้วย เหลือตัวเดียวนะคะ วันนี้น้อง เพื่อน ไปแล้วเหลือตัวเดียวนะคะ น้องก็ได้กินนมอย่างเต็มที่เลยนะคะ จากที่จับจับดูตัวน้องนะคะ ตัวเล็กนะคะ หนักน้ำหนักก็ ก็ดูหนักกว่าเดิมนะคะ <laughs> ขอยืมลูกหน่อยค่ะ อ่ะนี่ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นะคะ น้องนะคะ น้องหัวเห็ด น้ำหนักก็คือจากน้ำหนักมือที่จับนะคะ ก็คือ ตัวโตขึ้นนะคะ แข็งแรงนะคะ กินเก่งด้วยเด้อนี่เด้อ ตัวน้อยๆเด้อกินเก่งนี่เด้อนี่ นะคะ กินหญ้าเหมือนคุณแม่เลยนะคะ ค่ะ ก็วิธีการดูว่าคุณแม่มีน้ำนมไหมก็คือจับดูเลยนะคะ จับดูท้องของคุณแม่เลยนะคะ ก็จะเจอว่ามี ขุ่นๆอยู่ตรงนมนะคะ คุณแม่สุขภาพดี คุณลูกก็สุขภาพดีค่ะนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สัตว์เลี้ยงเซาะกราวค่ะ สัตว์เลี้ยงแบบบ้านๆของเรานั่นเองนะจ๊ะ